คุณผู้ชมคะนับถอยหลังไปอีก 5 วันเท่านั้นแล้วนะคะ ก็จะถึงวันเลือกสวค่ะ อีกไม่กี่วันแล้วจริงๆ แต่ว่ายังไม่ทันไรก็มีหลายคำถามเกิดขึ้น มีหลายปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะคะ อย่างล่าสุดกรณีของคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเองก็โพสต์ Facebook อ้างถึงว่าไปเจอโพยก๊วนฮั้วสว แล้วก็มีรายชื่อสวที่อาจจะติดโผระดับประเทศ 149 คนนะคะ ในขณะที่กกต.เองก็ออกมาชี้แจงว่าเรื่องนี้มันไม่จริงเลย แต่มันก็ทำให้หลายฝ่ายกังวลพอสมควรโดยเฉพาะผู้สมัครสวในรอบนี้เองก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าจะมีความโปร่งใสแค่ไหน ควรจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะเลือกจริงหรือไม่ด้วยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังเป็นข้อถกเถียงในกรณีที่มีบางอำเภอมีผู้สมัครสวจำนวนน้อยค่ะ บางอำเภอมีไม่ถึง2กลุ่มอาชีพทำให้ไม่สามารถเลือกไขว้กันในระดับอำเภอได้ ก็คือผู้สมัครก็จะหมดสิทธิ์ที่จะได้ลงคะแนนเลือก หรือต้องแพ้ฟาวไปนั่นเอง เมื่อวานนี้มีการเสวนาทางเครือข่ายของภาคประชาชน และนักวิชาการก็เปิดพื้นที่ชี้แจงปัญหาระบบการเลือกสว67เพื่อแจกแจงปัญหาที่เกี่ยวกับระบบการเลือกสวและมีข้อเรียกร้องไปถึงกกต.ให้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะตัวระบบระเบียบต่างๆให้มันเรียบร้อยก่อนจะเลือกจริงในระดับอำเภอวันที่ 9 มิถุนายนนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลหนึ่งในวิทยากรที่มาร่วมในวงเสวนานี้ด้วยก็วิเคราะห์ในประเด็นที่มีบางอำเภอมีผู้สมัครเพียงแค่อาชีพเดียว ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากการดำเนินงานของกกต.ในการประชาสัมพันธ์ โดยอยากจะให้มีการแก้ไขเพื่อให้กกต.ทำงานต่อได้ โดยไม่เกิดปัญหาค่ะนั่นก็คือการต้องออกประกาศแนวทางให้ชัดเจนว่าระดับอำเภอที่มีผู้มาสมัครแค่คนเดียว หรือมีกลุ่มอาชีพไม่ถึง3กลุ่มจะต้องทำยังไง และกกต.จะต้องจัดการอย่างไรค่ะ
เขาเขียนว่าการเลือกระดับอำเภอที่มาตรา 40 ของพรบการ ได้พึ่งสวเนี่ยการแบ่งสายเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า 3 กลุ่มอาชีพ พอเกิดปัญหาว่าสมัครแค่ 2 กลุ่มอาชีพก็เลยเกิดการแบ่งสายไม่ได้ แล้วจะเกิดการตัดสิทธิ์ผมว่านี่เป็นข้อที่มีปัญหามากก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นความบกพร่องของกกต.นะครับในการประชาสัมพันธ์ผมเสนอว่าวิธีการนะครับเพื่อให้กกต.เนี่ยนะครับสามารถที่จะ ทำงานต่อได้ ในแบบที่เรียกว่าไม่เกิดปัญหาหลังจากการเลือก แล้วค่อยมาแก้ ก็ให้บอกแนวทางมาเลย ว่ากรณีอำเภอที่มีผู้สมัครแค่คนเดียวหรือมีอำเภอซึ่งกลุ่มอาชีพไม่ถึง3กลุ่มอาชีพเนี่ย และทำให้เกิดการเลือกไขว้ไม่ได้ เพราะแบ่งสายกลุ่มไม่ถึง3อาชีพ จะเกิดปัญหาขึ้นมาในทางปฏิบัติได้เนี่ยกกต.ต้องประกาศออกมาเลยว่าอำเภอเหล่านี้ 1. ผู้สมัครมีคนเดียวหรือว่า 2. สายอาชีพเนี่ยไม่ถึง3สายอาชีพและทำให้เกิดการแบ่งกลุ่มไม่ได้เนี่ยกกต.จะดำเนินการอย่างไรซึ่งมี2อย่าง1คือถ้าจะตัดสิทธิ์เขาก็ประกาศมาว่าจะตัดสิทธิ์หรือ2บอกว่าเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องเป็นช่องว่างของกฎหมายซึ่งกกต.สามารถใช้มาตรา 19 ในการอุดช่องว่างได้คือผู้สมัครไม่ครบ แต่การเลือกก็ดำเนินต่อไปถือว่าชนะบาย ขอเพียงว่าไม่เกิน3คนแต่ละกลุ่มอาชีพใช่ไหมครับก็อยู่ในจำนวนนี้อยู่แล้วก็ถือว่าชนะบายไปเลยนะครับอันนี้กกต.ให้ประกาศออกมาและถ้าหากประกาศออกมาในทางตัดสิทธิประชาชนประชาชนจะได้ไปร้องศาลปกครองได้ ให้เรื่องมันเรียบร้อยซะก่อน ถึงวันที่9ในเรื่องนี้นะครับ
นั่นก็เป็นอีกการวิเคราะห์ของนักวิชาการด้านกฎหมายคงต้องติดตามกันต่อว่าท่าทีของกกต.จะเป็นยังไงนะคะจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาและมีประกาศเพิ่มเติมหรือไม่ในช่วงนับถอยหลังนี้ค่ะ การเลือกสวชุดใหม่ที่น่าจับตาอย่างที่เล่าไปแล้วเรื่องของโพยผู้สมัครนะคะรายชื่อสว149 คนจะมีการล็อกให้ผ่านการเลือกหรือไม่รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือการสมัครสวรอบนี้มีการระดมกันของขั้วอำนาจเก่าและบ้านใหญ่ด้วยไปลงสวกันในช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าพอใกล้จะปิดรับสมัครก็มีการเกณฑ์คนไปลงสมัครกันเป็นจำนวนไม่น้อยเลยค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะที่ถูกพูดคุยกันในงานเสวนาฟังเสียงประเทศไทยเลือกตั้งสว67เสียงสะท้อนความหวังของประชาชนในภาคกลางค่ะสวแบบไหนที่เราอยากจะเห็นจัดขึ้นที่หอประชุม1มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีซึ่งThaiPBS จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ วิสรุตสมงามเครือข่ายเยาวชนกลุ่มพลเมืองและคนรุ่นใหม่ก็ลุกขึ้นมา พูดนะคะและเชื่อว่าการเปิดรับสวเป็นเวลา5วันนั้นเป็นการออกแบบกติกาที่มียุทธศาสตร์เพื่อเว้นช่วงให้คนแต่ละกลุ่มมีเวลาในการเข้าไปสมัครซึ่งจากที่สังเกตการในจังหวัดลพบุรีพบว่ามีอัตราของการสมัครเพิ่มขึ้นหลักร้อยคนต่อวันและเมื่อไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีการระดมคนกลุ่มใหญ่ค่ะและนายหน้าเข้ามาช่วยในการสมัครสวด้วยสะท้อนว่าการรับสมัครที่ผ่านมามีปรากฏการณ์ของการระดมคนจากกลุ่มการเมืองขั้วอำนาจเก่าหรือบ้านใหญ่ด้วยค่ะ
อันนี้จากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่อำเภอก็ได้ข้อมูลว่ามีการระดมคนมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็มีเหมือนนายหน้าสักคนหนึ่งเข้ามาจัดการนะครับมีชาวบ้านเข้ามา ซึ่งอันเนี้ยลักษณะเนี้ยเราเรียกว่าเป็นการกลุ่มจัดตั้งนะครับเป็นกลุ่มจัดตั้งหรือชวนกันมานะครับซึ่งมันสะท้อนถึงการระดมคนของฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายกลุ่มขั้วอำนาจเก่าหรืออะไรก็ตามหรือบ้านใหญ่ก็ตามนะครับ หลังจากที่กกต.ออกมา ประกาศว่า อย่าฮั้วกันนะพอมีคำว่าฮั้วเกิดขึ้นในสื่อนะครับเขาก็เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับเขาก็ ตัวเลขมันยังเท่าเดิมแต่ว่าใช้วิธีการในการกระจายกันมาในหนึ่งวันนั้นก็ยังขึ้นหลักร้อยเหมือนเดิมครับที่ลพบุรีแต่ใช้วิธีการกระจายกันมาแล้วนั่งห่างๆกัน
วิสรุตเนี่ยบอกต่อนะคะว่าถ้าหากจะได้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดต้องฝ่าด่าน 5 คูหาสำคัญ คูหาที่ 1 คือการได้มาของสวใหม่ คูหาที่ 2 การทำประชามติค่ะ แล้วก็การถามประชาชนด้วยว่าเห็นด้วยหรือไม่ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ คูหาที่ 3 นะคะ ทำประชามติครั้งที่ 1 เพื่อถามประชาชนว่าเห็นชอบหรือไม่ที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็ต้องไปถกเถียงกันว่าชุดคำถามจะเป็นยังไง คูหาที่ 4 การสรรหาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.และสุดท้ายคูหาที่ 5 คือการทำประชามติเพื่อรับรองรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนั่นเอง อาจารย์ปุรวิทย์วัฒนสุขซึ่งเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการ WeWatch ตั้งข้อสังเกตกับเรื่องของการเลือกสวชุดใหม่ที่มาจาก 20 กลุ่มอาชีพนะคะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามหลักการพื้นฐานและคุณสมบัติของผู้สมัครก็ขาดความน่าเชื่อถือเพราะให้ใครเซ็นรับรองก็ได้จึงไม่มีอะไรยืนยันว่าผู้สมัครนั้นทำอาชีพดังกล่าวจริงหรือเปล่าถือว่าเป็นช่องโหว่ใหญ่ของระบบเลยค่ะในขณะที่กติกาที่ออกแบบมานั้นก็มีความซับซ้อนสะท้อนว่ามีเจตนาไม่อยากจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมหรือไม่ส่วนกรณีของนายสมชายแสวงการสวที่ออกมาอ้างถึงโพยผู้สมัครสว149 คนที่จะผ่านการเลือกในรอบระดับประเทศ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ก็มองเลยค่ะว่าเรื่องดังกล่าวนี้ถ้าหากสุดท้ายส่งผลต่อการเลือกสวทำให้ยืดเยื้อออกไปจนไม่ได้สวชุดใหม่ภายใน2 กรกฎาคมนี้ตามไทม์ไลน์ที่วางไว้ก็เท่ากับว่าสวชุดเก่าจะยังคงรักษาการต่อเพียงแค่ไม่ได้ใช้อำนาจในการโหวตนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่อาจจะส่งผลไปถึงการแก้กฎหมายทำประชามติและการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นเองค่ะ
เงื่อนปมมันอย่างนี้ครับคือการทำประชามติเนี่ยกฎหมายประชามติปัจจุบันคือมันมีล็อกอยู่2ชั้นในการจะทำให้ประชามติมีผลสำเร็จคืออันที่1คือกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องไปใช้สิทธิ์ แล้วเงื่อนปมที่2คือ กึ่งหนึ่งของคนที่ไปใช้สิทธิ์ทั้งหมดน่ะ ต้องโหวตเห็นชอบจึงจะทำให้ประชามตินั้นมีผลตอนนี้เกมยาวตอนนี้มันคือว่าในรัฐสภาเขากำลังเคลื่อนเพื่อแก้กฎหมายประชามติอยู่ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหน ถ้ายังเป็นเกมยื้อเกมยาวสวชุดรักษาการก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆแล้ว เนื่องจากว่าสวเป็นประตูด่านแรกใช่ไหมครับเป็นประตูปลดล็อกอันแรกที่จะนำไปสู่การ ปฏิรูปไปสู่ประชาธิปไตยที่เราฝันใฝ่อยากจะเห็นใช่ไหมถ้าประตูนี้ยังไม่แง้มออกมาเราก็จะอยู่ในสภาวะที่ยังครึ่งกลางๆอย่างนี้ต่อไป
ก่อนหน้านี้แม้กกต.จะยืนยันว่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์แต่นั่นก็คือข้อกังวลที่เกิดขึ้นจากนักวิชาการในช่วงเวลานี้นะคะคือประเด็นของการยื้อเวลานั่นเองพร้อมกับเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแก้ไขกฎระเบียบห้ามประชาชนเข้าไปสังเกตการในพื้นที่การคัดเลือกสวค่ะเพราะว่าในรัฐธรรมนูญ 60 บัญญัติเอาไว้ว่าห้ามประชาชนเข้าไปในพื้นที่การคัดเลือกยกเว้นกกต.จะอนุญาตอีกทั้งกกต.เองก็เคยแถลงว่าจะให้พื้นที่ในการสังเกตการได้แต่จนถึงขณะนี้ประเด็นนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนและไม่มีความคืบหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ